อืม ทันบ่ เสียงสี่ไหนจะทันอยู่เหรอพี่น้อง อืม ยาวๆอัดลาด ใจเย็นๆนะลูก
หัว ตักดีๆแง่
อู้บ่ถือก
โอ้ย
ตามขาเพี่ย อุ้ยเห็นดิเห็น
ฮะ
เอ้าบ่ถือกติ
เห็นบ่
คือบ่ดิ้น
อิหยัง
ปลาไหล
เรียนหุ่นอยู่หั่นบ่
สวัสดีครับผม สิพาไปหาปลาพี่น้องมื้อนี้ สิพาไปสักซุ่มครับผมมาเบิ่งอุปกรณ์นำกัน นี่ครับ เป็นซุ่มเป็นเฉมวกเป็นถุงครับผม ไปกันเลยครับผมไปลุยกันหนางานนำกันครับผมไปกันเลย พร้อมลุยครับผมนี่ผู้นำทีม
โอ้ย ตีน ตีนจานะผมบ่เจ็บเด้อตีน
<laughs> มาแน่นอน บ่มีพลาด นี่ครับผม ลงว่างแหลกน้ำกัน สิมานบ่
ว่าบ่เจ็บผมบ่เจ็บ
นี่ครับสภาพไม้ ไป ไปกันเลย ปลาดุกแหม่ดูซื้อเลยแหม่ ท่านบ่ ดูซื้อแหม่ แม่น ออก ออกอู้ไตแขนเลยแหม่ ลุ้นกันต่อพี่น้อง หลังจากปล่อยปลาดุกไง ของสากลงน้ำ เต็มซุ่มพอดีเนาะ น้ำอยู่ข้อซุ่มเพีย
มันลึก
อืม อืมแก้มือไหมดู หืม มาปะนี่มันมันปลาดุกอะ ปลาคอ มา เมื่อกี้ปลาดุกใหญ่ปล่อยไปแล้วพี่น้อง ตอดแขนอีกต่างหาก มันไต่ขึ้นน้ำแขนแล้วผมก็ทกแขนออกแล้ว พอเขาถกแขนมันก็ออกปอง <laughs> ออกปากซุ่มเลยไป เอาส่งจับยากเถอะล่ะ นี่ครับพี่น้องสวยๆ นะหลังจากปล่อยปลาดุกไปแล้วเอา
ด้านพื้นหลัง
จุ่มมันเอียง
นี่
ปวดแขนมุบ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 อยู่ ขนาดว่าพวกสุยๆถักๆ
หายเลย ปลาดุกไม่น้อย แกก็ขึ้นหรอ
งามบ่
ไม่เป็นไง เป็นอะไรก็ขึ้น
มาตื่นคนเร็วเลย
เรียนเสียนหาคนหนึ่งขึ้นมา ขึ้นเนี่ย โอ้ยเสียความเลย
ได้รุ่นพี่น้องได้รุ่นทรงมีปลา ทรงมีปลาทรงหูหูปลาดุกปลาดุกหูมาอยู่เลิกแท้
เลิกเนี่ย
หูย ซักเอาบ่ได้แล้วอยู่น้ำเพียงเฮาเพีย
เรื่องเร็วครับ
มาซาซาเดี๋ยวมันหักเลิก
ว่าตัวนี้หรอ
ตัวเดียวกันติ
รักมันดีเรียน เกิดไปมันยัง
ตัวดำๆเด้
ว่านี่ตัว
อันนี้ตะกี้ตัวดำ
ตื่น
อยู่เลิกเถอะโอ้ปะคอปะคอ คอปะคอ ท่านบ่ ซุ่มเงื้อง ออกแล้วตีโอ้ยถือกไม้ตี
เขาจับถือให้
โอ้ยถือกไม้ตะกี้จับถือกปลาแล้วเด้
เนี่ยเขาก็จับถือกัน
<coughs> ออกแล้วซุ่มเงื้อง ถือง่าไหม มันเข่าปลาหยาพูดนะตัวนึง ปลาดุก โอ้ย เห็นปลาเอาบ่ได้ ลอยอยู่นี่ <coughs> เลิกๆพูดนะ <coughs> เนียน
ปวดปลาสูตร
อู้มันหกเอามันบ่ได้
มันอยู่ในป่าเลย
อืมนี่พี่น้อง <coughs> โอ้ทั้งแม่งเข้าปาก
โอ้ใหญ่มันแสบ
หืม
ปลาดุก
<laughs>
อยากสวนมือสวนสวนมือ
นี่แหละพอได้แล้วมันก็เอายากกันซะละ ได้ยังใส่ สโตสวยสวยสวย
มาเข้าเอา มองครับดีฮะ
<laughs>
นั่นคือ ไม่หมดยากเลย
ว่ามันอยู่คักละติ
มันต้องมาคัก
ว่าแต่ฟังก็ส่งบ่เรียบ
มันให้ไปหาที่เราที่ไหน
น้ำยังเหลือจักหน่อยเนาะวังนี้เนาะ น้ำยังเหลือจักหน่อย แต่ว่า คนว่านแหจะว่าแปลน <laughs> ให้เจ้าว่านแหเอาไปกินหลายแล้วปลาบ่เห็นเลยนี่ นี่ยังวันนี้
โอ้โหไม่ตัวนี้เลย
กบอ่ะ กบสีร้ายแท้เนาะ
ตัวใหญ่
หืม ทันบ่ เสียงสี่ไหนจะทันอยู่เหรอพี่น้อง อืม ยาวๆอัดลาด ใจเย็นๆนะลูก โอเคเรียบร้อย งามบ่คือส่งโดดใส่แท้
โอ้ยโดดใส่แล้วมันลอยมาที่หุ่น
ลอยลงมา ท่านบ่
อ๋อ
มันหางหวดแล้วดิ
มามามันจะขาว
เอา
มามาขาว
เอาน้ำมันบัดเนี่ยหางหวดแล้ว นี่ก็มีหางหวดนี่แหละ มันขี่กระลืนให้ล่ะ
โอ้ขาวอ่ะมันบ่ขาวเดี๋ยวมันเห็นเลย ขาวต้องคันต้องคันแล้วเนี่ย
ไล่มันขึ้นจะฟัง
อืม
ซองเบิ่งคักเลย
นี่เรียนสวนเอาไง
รุ่นกัน
มันก็เลี้ยงมาที่หางหัว
มันขึ้นมาสุดเลยดิ
เนี่ย อวยขึ้นตัว อวยขึ้น
ถ้ามีก็เห็นเราดิเขาจานพานเราดิ
เนี่ย เรียน
บ่มี
สวนตัว
น้ำมันยังไหลมันขึ้น
เนี่ย มันมีเรียนสวนแล้ว
มันหลีเลย ได้ตัวเมื่อกี้เนี่ย โอ้ส่งถุงหนักเธอมือเนี่ย
ตัวนี้
ได้อ่ะ งาม อย่าไปเปิดอย่าไปเปิดมันสิโดด
อืม
โธ่มีตัวงามเธอมือเนี่ยคัดติ เอาแหคัดมาติมือเนี่ย <coughs> มาลุ้นกันอีกว่างหนึ่งพี่น้อง นะอีกจักว่างหนึ่งเดี๋ยวได้เติมกัน
โอ้ยด่างอันนี้
ว่างนี้ว่างปลาขาว เพื่อได้เติมกัน บกคัก
โอ้โห
บ่บกคักแท้
เขาบอกสูงเนาะ ว่างเลย
อืม ปลายังพี่น้องแล้วรุ่นกัน
ไป
จาก เห็นแต่ขาวๆนั่นปลาตะเพียนหรือปลาโอ้ปลาเขาสูตรดิ
ไปเหลียมาแค่ปลาไหลเลย
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
เดี๋ยว
มันเห็น เดี๋ยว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  นี่ โอ้ย
เห็นปะ
นี่นี่
ฮะ
นี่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 ไปแล้วไปแล้ว
เอาเอา
ไปทั้งคุณเลยเห็นพ่อ
โอ้นี่นี่นี่
สับเลยสับเลย สับเลย สับเลยสักหัวมหัวฝุ่นขึ้นฟังแล้วฟังแล้วสักหัว
เดี๋ยว
สักดีๆเงี้ย
อู้บ่ถือก
โอ้ย
ตามขาเพีย
มันเสียดายเลย โอ้ยตักอยู่ไกลเลย
<laughs> อู้
โอ้ย
ตามขาผมมาเพีย เดี๋ยวเดี๋ยว
มันนอนเรียนมั้ง
มัน มันขึ้นครับคุณตี มันตามขาผมมาพี่เมย์ โอ้ไม่ขี้ลายแท้
นี่ครับ โอ้นี่นี่นี่ ไปเท่านั้นแล้ว เนี่ยแรงพ้นด้วยเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่ตักเดาทีเดียวบ่เมียน โอ้แลนวนมานี่เนาะ
อืมปลายังวะเนี่ย
โอ้ว่าซักกันเนาะ
ฮะ
ไก่หมดเลย
อย่ามันตื่นเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวมาเรียนผมจะฟัง ตัวนี้มีผักอะไร
โอ้ยเห็นอีกแล้ว
ฮะ
เอ้าบ่ถือกติ
เห็นบ่
คือบ่ดิ้น ปลาไหล
เรียนพ้นอยู่หัน ถือว่า
ถือก
ฮะ
ถือกอยู่
เออ เพราะว่า นี่นี่หาเว้ย
อืม
เดี๋ยวอีกเลย ซุ่มขา นี่ขานี่หนาบ่มีบ่มีหนานี่เขาก็ยัง
บ่เหลือ พี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย โอ้เธอแดกเธอแดกสุยมัน เธอแดกสุย
ถืออยู่แค่แรกก็ถือเพื่อน
เธอแดกสุย
นี่ถือ
แมน
เสด็จได้เลยเสด็จตาย
เธอแดกสุย น้ำบกเบิดแล้วพี่น้องมาลุ้นกัน โอ้ยมาเร็วแท้ ว่าเขาสูดดิ พี่น้องว่าเขาสูดตัวหนึ่ง
เปลี่ยนเหลือไปต้องดู
ว่าเขาสูด
นี่ครับ
โอ้โหหลุดมือ
คนอยู่ไหนนี่
เบิ่งเอาเด้อปลาตะเพียน ตัวผมผมตัวผมสักมันอยู่รวมผมตัวหนึ่ง
นกนี่ดีแห้ง
ตัวทอฝ่ามือนี่แหละ ซักบ่ถือเสยแหม่ มันสิเฉียดละมั้ง
อยู่ไสลุมมัน
อยู่มองอันพุ่มไม้พุ่มที่สองอันดี
เออลูกไปพุ่มไหม
ปลาข้อตัวเครื่องโลพุ่น
อยู่หันน่ะ
เออ อู้เลยบ่ขาวจันพานเลยปลาข้อพวกนี้ ไปกี้เนี่ยคืนมาเรื่องแล้ว ปลาข้อนั่นๆๆเห็นบ่นั่นน่ะนั่นๆๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหลขึ้นไปไหลขึ้นไป
แล่นที่บ่ทัน
มันหาทางสินั่นเด้อลง
แล่นดิขึ้นมาทางนี้
เบิ่งนี่นั่นในใหม่เด้อพูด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 น่ะตัวนึงน่ะนั่นน่ะ
โอ้ยหัวบาด
โอ้โห จัก ซักเลยหรือยังไงผู้ ซักเลยหรือยังไงผู้ บ่ท่าน
นี่พอดี
ซักเลย
ข้ามา
โอ้ย ปลาข้อตัวบักไง
ไม่ได้ลูก
ซักเลยแม่โอ้ยเสียดายตัวบักไง เอาจานผ่านอยู่
มันเรียนความไม่พอดี
โอ้ ตัวผมซักเป็นจีเป็นตัวเขาเห็นอยู่ตัวใหญ่ เอาจันพานอยู่
เรียนคอมไม่
เอาเลยเอา
ปลาขาวสุด
เอาแม่ไงก็ด้วย
เรียนปลาขาวสุด นั่นตัวหนึ่ง
เอามาอย่างงาไหม เป็นจะหลีอยู่ไหนเห็นแท้ นี่บ่
อืม
เอาในงาใหม่มีปะ
ปลาขาว
ในงาใหม่มีปลาขาวเหรอ
นี่ตัวนึง
มันไปใส่เบิด
ปลาขาว
บ่งาใหม่ใหญ่ๆไอ้หลายๆพุ่นไหม มองมันเคยอยู่ไหม
บัว
มันไปใส่เบิดหรือมันเบิด
บัวมันลงไป
ขาว
มันขึ้นมาเนาะมันเกือบเรียนลงเนาะ ปลาคอเขา
อืม
เกือบเรียนลง
ใหญ่ขาวจันพานซักเลยเพราะนึกว่าจิตร้อยตอนบ่ร้อย มันหยุด ผมมาซักเลยมัน ข้ามเบิงวันที่ถือกัน
ผมเนี่ยผมเขียนขาด
ข้ามเบิงไว้แถวถือตัวเนี่ยก็บ่ถือว่าสิใส่กลางตัวแล้วก็บ่ถือ บ่ขึ้นมา
ผมทิ้งขาดทิ้งขาด
โอ้เขียด
เขียนที่มัน
ปลามันไปหลีอยู่ในงาใหม่
คุณ
เออบ่เอา
เอา
<laughs> มันน่ะสีขึ้น เบิ่งด้วยเด้อเออใส่ด้วยเด้อ
เออ คุณน่ะ เอาตัวนี้
นี่ก็แม่นติ ห่วย มาดินแห้งแท้
มันดำอยู่
เป็นไงติ ใส่เบิ่งน้ำแหน่จะฟ้าใส่ถุง
ทำมีทำมี
ใส่
โอ้
บู มีดผู้ใดมาดามใหญ่แท้เด้อ
กินหน่อย
ดามมีดว่าดีแหม เบิดแล้วติ
เดี๋ยวเอาไปซ่อมเหนียวให้
<laughs> ดามมีดว่าดีแหม มา มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ซุ่มเขาไปพันยาเพิ่งๆครับ
เอามาเบิ่งแหน่ป่าน่ะ
อืม เอาสิเอาผมวิ่งไปพันนี่กัน
โอ้ ได้ปิ้งอยู่
ปนเรือ
ได้ปิ้งได้ปิ้งอยู่ได้ป่นอยู่
ปนอยู่ได้ปน
ว่า
พอได้ปนอยู่
นี่ นี่ของผมนี่ของผม
โตอยู่เป็นโตอยู่
นี่ของผม
เป็นโตอยู่
ไหลเหลืองอุยหุย โอเคครับ มาเบิ่งบ้านอีกครั้งนึง กลับมาถึงบ้านแล้วครับผมก็ถือว่ามานพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่ามานอยู่ครับผม พอได้อยู่ได้กิน มาเบิ่งผลงานนำกันอีกครั้งนึงครับผม อ่า นี่ครับผมผลงานพี่น้องเป็นไงครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ปลาคอตัวงามๆอยู่พี่น้องปลาคอตัวงามๆปลาไหลครับผมที่เด็ดปลาไหลเลยครับผมปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่พี่น้อง ถือว่ามานครับมื้อนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง ฝาก กดไลค์นำครับ ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจครับผม เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม